ทุกปีมีผู้สูงอายุหลายล้านคนที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังเสี่ยงต่อการสูญเสียความแข็งแรงของขา ซึ่งนำไปสู่การล้มที่สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างง่ายดายลองนึกภาพดูสิ คุณกำลังออกไปเดินเล่นหรือพยายามปีนบันไดแต่กลับรู้สึกถึงความอ่อนแอในขาที่หยุดคุณไว้ในทันทีแล้ว ถ้าการปรับเปลี่ยนอาหารเพียงไม่กี่อย่างสามารถช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของคุณ และทำให้ขาของคุณแข็งแรงขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มพลังงานความคล่องตัวและความเป็นอิสระให้กับคุณล่ะ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยอาหาร หก ชนิด ที่มีพลังที่จะช่วยให้คุณรักษาความแข็งแรงของขาเมื่ออายุมากขึ้น และทำให้คุณสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัย และปราศจากการบาดเจ็บติดตามชมเพื่อ ออกค้นพบเคล็ดลับโภชนาการที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงสุขภาพและความคล่องตัวของคุณ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกอย่าลืมกดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขาที่แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการประสานงานความมั่นคง และความคล่องตัวโดยรวมเมื่อขาของคุณแข็งแรงมัน จะทำให้การเดินง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงในการล้ม และบาดเจ็บอย่างมากประโยชน์นี้ ไม่เพียงแค่การเดินเท่านั้น งานที่หลายคนมองข้ามเช่นการลุกจากเก้าอี้หรือการปีนบันได ก็จะทำได้ง่ายขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อขาของคุณอยู่ในสภาพดีการเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ ซึ่งเป็นสอ ยิ่งสำคัญโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่เคล็ดลับในการรักษาขาแข็งแรงคือ โภชนาการและกิจกรรมทางกายไม่ใช่สิ่งแยกจากกันพวกมันทำงานร่วมกัน เพื่อให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อขาของคุณยังคงแข็งแรงที่สุด แม้ว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นการฝึกความแข็งแรง และการออกกำลังกายที่เน้นขาจะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างและรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันที่จะบำรุงกล้ามเนื้อของคุณ ด้วยอาหารที่ถูกต้องการรับประทานอาหารที่สมดุล และเต็มไปด้วยสารอาหาร จะให้สารอาหารที่ร่างกายของคุณต้องการในการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ หลังการออกกำลังกายรวมทั้งช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเหมาะสมตลอดทั้งวันโภชนาการที่เหมาะสม จะให้วิตามินแร่ธาตุและโปรตีนที่จำเป็นในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อการเติบโตและความแข็งแรงอาหารที่เหมาะสม จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณมีทุกสิ่ง ที่จำเป็นในการรักษาความแข็งแรงและยืดหยุ่น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยหากขาดสารอาหารที่เหมาะสมกล้ามเนื้ออาจอ่อนแอลง ซึ่งสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการล้มบาดเจ็บ และปัญหาความคล่องตัวได้แล้ว อาหารอะไรบ้างที่ดีที่สุด ในการรักษาความแข็งแรงของขาลดความเสี่ยงในการล้ม และเพิ่มความคล่องตัวโดยรวมเมื่ออายุมากขึ้น ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูกับอาหาร หก ชนิด ที่ไม่เพียงแค่เต็มไปด้วยสารอาหาร ที่จำเป็นแต่ยังออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อปกป้องซ่อมแซม และรักษามวลกล้ามเนื้อในขาอาหารเหล่านี้ จะช่วยสนับสนุนขาของคุณเมื่อคุณทำงานเพื่อชีวิตที่มีความคล่องตัวและสุขภาพดีขึ้น หนึ่ง มันเทศ พลังงานที่ยั่งยืนสำหรับกล้ามเนื้อมันเทศ ไม่เพียงแค่เป็นขนมอร่อยๆ แต่มันยังเป็นแหล่งของสารอาหารที่สำคัญ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นมันเทศเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ให้พลังงานอย่างสม่ำเสมอ การปล่อยพลังงานนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันช่วยป้องกันไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น และลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย โดยเฉพาะเมื่อทำกิจกรรมทางกายเช่นการเดิน หรือการปีนบันไดสำหรับผู้สูงอายุที่อาจประสบปัญหาพลังงานลดลง การไหลของพลังงานที่สม่ำเสมอนี้จึงมีความสำคัญในการรักษาวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงและสุขภาพดีแต่นอกจากนี้มันเทศยังมีประโยชน์มากมายมันเป็นแหล่งที่ดีของไฟเบอร์ที่ช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารและเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร เมื่อระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้อย่างราบรื่น ร่างกายของคุณจะมีความสามารถในการประมวลผลวิตามินและแร่ธาตุที่สนับสนุนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณไม่เพียงแค่ได้รับสารอาหารที่คุณต้องการแต่ร่างกายของคุณยังใช้สารอาหารเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความแข็งแรงของขาและความคล่องตัวเมื่อคุณอายุมากขึ้น มันเทศยังเต็มไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และการป้องกันวิตามินเอเช่วยต่อสู้กับความเสียหายจากออกซิเดชันที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อเวลาผ่านไปโดยการปกป้ององค์กล้ามเนื้อจากความเสียหายประเภทนี้มันเทศ ช่วยชะลอกระบวนการธรรมชาติในการสูญเสีย กล้ามเนื้อจากอายุนี้ทำให้มันเทศเป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับการรักษามวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงเมื่อคุณอายุมากขึ้น โดยเฉพาะในขาซึ่งมักจะแสดงอาการอ่อนแอก่อนเรื่องจริง ลองจินตนาการดูว่ามันคือปลายวันที่ยาวนาน และยุ่งเหยิงคุณต้องทำธุระ และดูแลคนที่คุณรัก และเมื่อคุณกลับถึงบ้านคุณรู้สึกเหนื่อยล้าจนขาของคุณรู้สึกหนัก และปวดนี่คือเวลาที่มันเทศเข้ามาช่วยด้วยการให้พลังงานที่ยั่งยืน และสนับสนุนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อมันจะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปเมื่อคุณต้องการที่สุด มอบสารอาหารที่ขาของคุณต้องการเพื่อฟื้นตัวและเดินหน้าต่อไป สอง ข้าวโอ๊ต แหล่งโปรตีนและพลังงานที่ยั่งยืนข้าวโอ๊ตอาจดูเรียบง่าย แต่เป็นแหล่งสารอาหาร ที่มีพลังในการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุข้าวโอ๊ตมักถูกมองข้ามไปในเชิงการเปรียบเทียบกับธัญพืชอื่นๆ แต่มันมีประโยชน์ทางสุขภาพที่น่าทึ่ง ซึ่งทำให้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีในอาหารของคุณหนึ่งในคุณสมบัติที่เด่นชัดของข้าวโอ๊ตคือดัชนี น้ำตาลที่ต่ำ ซึ่งหมายความว่าข้าวโอ๊ตปล่อยพลังงานอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอช่วยป้องกัน ไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า หาการะไหลของงอพอและงองานที่สอมั่มเสมอันนี้สำคัญยอกสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องอาการรักษาคอวามกรปาริกระเปราตอละอด ทั้งว่านอไม่ว่าจะเป็นการเดินนอการปีนบันนอใด หรือการทำกิจกรรมทางอากายเบาๆนออกจากนี้ข้าวโอ๊ตยัดงอไปนอแหล่งโปรตีนจากพืชที่ยอดเยี่ยมโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพกล้ามเนื้อ เนื่องจากช่วยซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะเริ่มไม่สามารถเก็บและสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่าเดิม ดังนั้นการได้รับโปรตีนเพียงพอจึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษามวลกล้ามเนื้อข้าวโอ๊ตสามารถช่วยเติมเต็มช่องว่างนี้ให้คุณ โดยให้ทางเลือกที่เป็นมิตรกับพืชเพื่อสนับสนุนความต้องการสร้างกล้ามเนื้อของคุณแต่ยังไม่หมดแค่นั้นข้าวโอ๊ตยังเต็มไปด้วยแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการหดตัวและการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อแมกนีเซียมช่วยป้องกันอาการตะคริวและความตึงของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้กระทั่งในขณะออกกำลังกายข้าวโอ๊ตยังมีธาตุเหล็ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขนส่งออกซิเจนไปยังกล้าม เนื้อเมื่อกล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนเพียงพอมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นและฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งสนับสนุนวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงและเป็นอิสระ เรื่องจริง ลองจินตนาการดู มันเป็นเช้าที่สวยงามและคุณมีแผนจะเดินเล่นในสวนหรือออกกำลังกายเบาๆคุณรู้ว่า ในวันนี้จะเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆ และคุณต้องการพลังงานที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยข้าวโอ๊ตหนึ่งชามที่อิ่มเอมจะช่วยให้พลังงานของคุณไม่หมดไปตลอดทั้งวันข้าวโอ๊ตไม่เพียงแต่จะเติมเต็มร่างกายของคุณแต่ยังช่วยสนับสนุนกล้ามเนื้อของคุณให้ พร้อมสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะเข้ามาในวันนั้น สาม อะโวคาโด ไขมันที่ดีสำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อ หากคุณกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้ออะโวคาโด ควรจะอยู่ในลำดับต้นๆของรายการอาหารที่คุณเลือกผลไม้ครีมมี่ที่อุดมไปด้วยสารอาหารชนิดนี้เต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งมีความสามารถในการลดการอักเสบในร่างกายไขมันดีเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องข้อต่อของคุณจากการเสื่อมสภาพซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นอาการปวดข้อต่อเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย ในผู้สูงอายุและการลดการอักเสบเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันความไม่สบายตัวและรักษาความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ การทานอะโวคาโดในมื้ออาหารของคุณจึงไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันปัญหาที่เกี่ยวกับข้อต่อแต่ยังช่วยรักษาความสมบูรณ์ของระบบกล้ามเนื้อและกระดูกของคุณอีกด้วย นอกจากไขมันดีแล้วอะโวคาโดยังเป็นแหล่งที่ดีของโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยในการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นอาการตะคริวในกล้ามเนื้ออาจกลายเป็นปัญหาทั่วไป แต่โพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญในการป้องกันอาการเจ็บบอดเหล่านี้การทานอะโวคาโดในมื้ออาหาร สามารถเพิ่มการรับประทานโพแทสเซียม และสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสม ช่วยหลีกเลี่ยงอาการตะคริว และรักษาความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีวิตามินอี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพในการปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเสียหายที่เกิดจากออกซิเดชัน เมื่อเราอายุมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อมักจะลดลงตามธรรมชาติ แต่สารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินอีสามารถช่วยชะลอกระบวนการนี้และช่วยรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และความมีชีวิตชีวาการรวมสารอาหารเหล่านี้ในอะโวคาโดทำให้มันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อและสุขภาพโดยรวม ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ การวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันดีอย่างอะโวคาโดสามารถช่วยลดการอักเสบทั่วทั้งร่างกายได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมเมื่อเราอายุมากขึ้น ด้วยประโยชน์ทางสุขภาพมากมายอะโวคาโดจึงเป็นอาหารที่จำเป็นในอาหารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อ ซึ่งให้การปกป้องและบำรุงทั้งกล้ามเนื้อและข้อต่อของคุณ สี่ เบอร์รี่ การปกป้องจากการสูญเสียกล้ามเนื้อ เบอร์รี่เช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ และแบล็คเบอรี่ ไม่เพียงแต่ให้รสชาติที่สดชื่น แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานของสารอาหารที่ดีสำหรับสุขภาพกล้ามเนื้อผลไม้สีสันสดใสเหล่านี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องกล้ามเนื้อจากความเครียดจากออกซิเดชัน ความเครียดจากออกซิเดชันเกิดขึ้นเมื่ออนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายทำลายเซลล์กล้ามเนื้อส่งผลให้กล้ามเนื้อเสื่อมสภาพและสูญเสียความแข็งแรงอย่างรวดเร็ว โดยการบริโภคเบอร์รี่เป็นประจำคุณกำลังให้การปกป้องที่จำเป็นแก่กล้ามเนื้อของคุณ ช่วยรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อและความมีชีวิตชีวาตลอดการเจริญเติบโต นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเบอร์รี่ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการผลิตคอลลาเจน คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่สำคัญในการรักษาสุขภาพและความสมบูรณ์ของเส้นเอ็นเอ็นกระดูกและกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นระดับคอลลาเจนของเราลดลง ซึ่งอาจนำไปสู่การแข็งตัวและลดความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเบอร์รี่โดยการสนับสนุนการผลิตคอลลาเจนจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและขอบเขตของการเคลื่อนไหวนี่เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาความกระฉับกระเฉงและลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ ไม่ว่าคุณจะเดินเล่นยืดเส้นยืดสาย หรือทำการออกกำลังกายรูปแบบอื่นๆ การเสริมคอลลาเจนจากเบอร์รี่ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณยังคงยืดหยุ่นและทนทาน เรื่องจริง ลองจินตนาการดูหลังจากการออกกำลังกายเบาๆคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มมีอาการเจ็บแทนที่จะเลือกทานอขนมหวานที่ไม่มีประโยชน์สำหรับการฟื้นตัวคุณเลือกทานเบอร์รี่สดแทนไม่เพียงแต่ทำให้คุณหายหวานแต่ยังช่วยลดการอักเสบ และเร่งกระบวนการฟื้นตัวได้อีกด้วยขอบคุณสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีในเบอร์รี่ทำให้ร่างกายของคุณได้รับสิ่งที่จำเป็นในการฟื้นฟูได้เร็วขึ้นคุณจึงสามารถเคลื่อนไหวได้ต่อไปรักษาความกระฉับกระเฉงและรู้สึกแข็งแรงขึ้นทุกวัน ห้า ปลาแซลมอน โปรตีนคุณภาพสูง และกรดไขมันโอเมก้าลบสาม ปลาแซลมอนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และสามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรักษามวลกล้ามเนื้อเนื้อ และการทำงานของกล้ามเนื้อปลาแซลมอน เป็นโปรตีนที่สมบูรณ์ ซึ่งให้กรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่ร่างกายต้องการในการรักษา และการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อกรดอะมิโนเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อทำให้ปลาแซลมอนเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นนอกจากเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีแล้ว ปลาแซลมอนยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสาม ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ในการต้านการอักเสบ กรดโอเมก้าลบสามที่พบในปลาแซลมอนมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้สูงอายุเพราะสามารถช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยเมื่อเราอายุมากขึ้นไขมันที่ดีเหล่านี้ไม่เพียงแต่บรรเทาการอักเสบแต่ยังช่วยปรับปรุงการเคลื่อนไหวของข้อทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายง่ายขึ้นและปราศจากความเจ็บปวดนอกจากนี้กรดโอเมก้าลบสามยังมีบทบาทสำคัญในสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดที่ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้แน่ใจว่าออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นไปถึงกล้ามเนื้อของคุณเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ ดีที่สุดในระหว่างการออกกำลังกายหรือกิจกรรมประจำวัน คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ งานวิจัยได้แสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องว่ากรดไขมันโอเมก้าลบสามสามารถช่วยลดการอักเสบ ในร่างกายบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อและเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อโดยรวมโดยเฉพาะในผู้สูงอายุประโยชน์เหล่านี้ทำให้ปลาแซลมอนเป็นอาหารที่จำเป็นในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อการบริโภคปลาแซลมอนเป็นประจำจะเป็นการก้าวไปข้างหน้าในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อในระยะยาวช่วยให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังการออกกำลังกายและป้องกันการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อที่เกิดจากอายุไม่ว่าคุณจะต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายหรือเพียงแค่ต้องการรู้สึกแข็งแรงและมีพลังมากขึ้นปลาแซลมอนก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเสริมอาหารของคุณ หก ไข่ แหล่งพลังงานทางโภชนาการสำหรับกล้ามเนื้อ ไข่มักถูกเรียกว่าแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์และก็มีเหตุผลที่ดีเพราะไข่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่ร่างกายต้องการในการเจริญเติบโตและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อทำให้เป็นอาหารที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาหรือฟื้นฟูกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นการสูญเสียกล้ามเนื้อเป็นกระบวนการทางธรรมชาติแต่การรวมไข่ในอาหารของคุณสามารถช่วยชะลอกระบวนการนี้และสนับสนุนการรักษากล้ามเนื้อที่กระชับโปรตีนที่พบในไข่สามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณสามารถนำโปรตีนไปใช้ได้เต็มที่ เพื่อให้แน่ใจว่ากล้ามเนื้อของคุณได้รับสารอาหารที่จำเป็นเพื่อคงความแข็งแรง นอกจากเป็นแหล่งโปรตีนที่ยอดเยี่ยมแล้ว ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกระดูก และการทำงานของกล้ามเนื้อ เมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถในการผลิตวิตามินดีลดลง ซึ่งอาจส่งผลให้กระดูกและกล้ามเนื้ออ่อนแอแรงเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดกระดูกแหลกและปัญหาการเคลื่อนไหวการรวมไข่ในอาหารของคุณช่วยชดเชยการขาดวิตามินดีนี้ โดยสนับสนุนกระดูกที่แข็งแรงและกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้ไข่เป็นส่วนสำคัญในอาหารที่เน้นการรักษาความคล่องตัวและความเป็นอิสระในวัยผู้ใหญ่ ไข่ยังมีโคลีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญที่ช่วยในการสื่อสารระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อโคลีนมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อเพื่อให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างเหมาะสม ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสมดุลและลดความเสี่ยง จากการล้ม ซึ่งเป็นความกังวลที่พบได้บ่อยในช่วงอายุมากขึ้นการเพิ่มไข่ในมื้ออาหารของคุณจะช่วยสนับสนุนการสื่อสารระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ ซึ่งจะช่วยให้มีความมั่นคงและความคล่องตัวที่ดีขึ้น เรื่องราวจากชีวิตจริง ลองจินตนาการว่า หลังจากวันที่ยาวนานคุณพยายามจะลุกจากเก้าอี้แต่รู้สึกเมื่อยล้าในขาการรวมไข่ในมื้อเช้าสักฟองสามารถช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณได้รับการกระตุ้นช่วยให้เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นและรักษาความเป็นอิสระของคุณได้การเปลี่ยนแปลงทางอาหารเพียงเล็กน้อยสามารถทำให้แตกต่างได้อย่างมากช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการ จากที่เราได้สำรวจในวันนี้การรวมอาหารที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้เช่นอะโวคาโด เบอร์รี่ ปลาแซลมอน และไข่ในอาหารของคุณสามารถทำให้ความแตกต่างอย่างมากในการสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อ และความเป็นอยู่โดยรวมเมื่อเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่การลดการอักเสบ และส่งเสริมการฟื้นฟูกล้ามเนื้อไปจนถึงการเสริมสร้างกระดูก และปรับปรุงสมดุลอาหารเหล่านี้ให้สารอาหารที่จำเป็นในการทำให้คุณแข็งแรงและกระฉับกระเฉง แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้บ้าง มีอาหาร หรือสารอาหารอะไรที่คุณสนใจที่จะลองรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ เราอยากฟังจากคุณ ทิ้งความคิดเห็นไว้ด้านล่างและบอกเราหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ที่คุณจะนำไปปฏิบัติ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และพบว่ามีประโยชน์กรุณาทิ้งความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับข้อมูลที่มีประโยชน์เพิ่มเติมรักษาสุขภาพรักษาความแข็งแรงและพบกันในวิดีโอถัดไป